นะคะเมย์จะมาแชร์พาน้องโมจิไปทำหมันนะคะ ก็ ขั้นตอนการไปทำหมันเนาะอันดับแรกก็จะต้องไปหาหมอก่อนไปนัดวันว่าเออเราเรากับหมอสะดวกจะวันไหนอะไรยังไงเวลาไหนอะไรอย่างนี้นะคะซึ่งหมอเนี่ยเขาก็นัดเมย์เป็นวันศุกร์ตอนเก้าโมงทีนี้ อ่าวันนั้นอ่ะมันไม่มีคนอยู่บ้านนะไม่มีคนดูยายทวดเมย์ก็เลยต้องให้น้องฟ้าคอยอยู่ดูแลยายทวดแล้วก็เมย์พาโมจิไปเราไปกันโมจิกับเมย์ไปกันเองไม่มีน้องฟ้าคอยช่วยจับ แล้วก็เมย์ก็เลยช่วงที่เมย์ไปตอนเช้าเนี่ยเมย์ก็เลยไม่ได้ถ่าย แล้วก็พอไปถึงที่โรงพยาบาลเนี่ยเขาไม่ให้ถ่ายอยู่แล้วนะคะก็เลยเหมือนไม่ได้มีภาพบรรยากาศช่วงที่พาน้องไปทำ ไปทำหมันช่วงเช้าเงี้ยก็ไม่มีเพราะว่าเมย์ขับรถนะก็จะไม่มีจังหวะในการถ่ายอะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้มีภาพบรรยากาศเก็บมาฝากสำหรับช่วงเช้าที่พาไปหาหมอนะคะ พอไปเจอหมอปุ๊บ เขาก็พาน้องเข้าห้องเลยอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่าไม่ได้ถ่ายภาพบรรยากาศมาฝากเลยในช่วงเช้าสำหรับการพาน้องไปหาหมอนะคะซึ่ง ก่อนที่จะทำหมันเนี่ยเราจะต้องอดน้ำงดน้ำงดอาหารเจ้าโมจิเป็นเวลาแปดชั่วโมงซึ่งก็หมายความว่าถ้าจะทำเก้าโมงอย่างเงี้ยก็ประมาณแบบสักตีหนึ่ง ก็ต้อง หลังตีหนึ่งก็ต้องแบบไม่ให้เขากินน้ำไม่ให้งดน้ำงดอาหารแล้วอะไรเงี้ยแล้ววิธีการดีที่สุดที่ จะมั่นใจว่าเขาจะไม่กินน้ำกินอาหารคือแบบ กักบริเวณเขาหรืออาจจะขังเขาอะไรเงี้ยและเมย์ใช้วิธีการกักบริเวณนะพอตอนเช้ามาเขาก็ขับถ่ายนะอึฉี่เรียบร้อยปุ๊บ เขาก็หิวเขาก็หงุดหงิดนะแต่ว่าเราก็แบบเออให้กินไม่ได้ไงเพราะว่าจะต้องไปทำหมันก็คือทำการผ่าตัดนั่นแหละกว่าหมอจะทำการผ่าตัดเสร็จก็จะประมาณเที่ยงนะซึ่งหมออ่ะก็จะอ่ะโทรมาบอกอาการตลอดว่าเออนี่เรียบร้อยแล้วนะตัดแล้วแล้วเออผ่าตัดเรียบร้อยแล้วทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนู่นนี่นั่นเสร็จแล้วก็หมอก็จะนัดเวลาที่จะให้เราไปรับน้องอะไรนะคะก็น้องพักฟื้นอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่ง ชั่วโมงสองชั่วโมงประมาณเนี่ยหมอบอกว่าหมออ่ะผ่าตัดน้องเสร็จเที่ยงนะประมาณสักเกือบเกือบบ่ายสองน้องก็เริ่มฟื้นตัวดีแต่หมอก็ยังไม่ให้กลับหมอก็ขอดูอาการต่อหมอให้กลับประมาณสี่ห้าโมงเย็นนะเราก็ไปรับน้องตอนสี่ห้าโมงเย็นตอนเราไปรับเนี่ยหมอก็ให้ยา ว่าต้องกินยาตอนไหนอะไรยังไงอะไรเงี้ยหมอเขาก็บอกรายละเอียดนะคะแล้วก็ น้องเนี่ยก็จะ ต้อง กักบริเวณจำกัดบริเวณหรือหมอให้จำกัดบริเวณหรือให้ขังซึ่งเมย์ไม่เลือกที่จะไม่ขังเมย์ก็ใช้วิธีจำกัดบริเวณเอา และประมาณนี้สงสารเขา ก็เขาดูซึมแล้วก็ดูแบบ ดูไม่ค่อยมีแรงดูหงุดหงิดด้วยความหิวด้วย คือตอนตอนได้น้องเข้ามาตอนแรกเนี่ยคือน้องเขาหงุดหงิดเลยแหละพอเจอเราแล้วเขาหงุดหงิดเขาหิวอะไรเงี้ยค่ะ ก็ หมอบอกว่าให้กินได้อีกทีนึงคือสองทุ่ม แต่คือน้องเขาหงุดหงิดมากอะหงุดหงิดแล้วเขาก็เริ่มแบบจะพังบ้านและลมเสียอะไรอย่างเงี้ย อืมก็เลยตัดสินใจว่า อ่ะลองเสี่ยงดูเพราะหมอบอกว่าถ้าให้เขาก่อน ถ้าให้ให้อาหารเขาก่อนสองทุ่มอ่ะก็ต้องคอยระวังน้องเขานิดนึงเพราะว่าเขาอาจจะอาเจียนได้เพราะว่าเหมือนประมาณว่าลำไส้เขายังทำงานไม่เต็มที่ประมาณนี้เพราะว่าผ่าตัดมาแล้วเหมือนประมาณว่ายาชายามันยังไม่หมดฤทธิ์เงี้ยก็คือยามันจะหมดฤทธิ์ก็ต้องแปดชั่วโมง อ่าถ้านับแปดชั่วโมงจริงๆอ่ะคือต้องยาจะหมดฤทธิ์ตอนสองทุ่มอย่างก็คือให้กินให้กินข้าวตอนสองทุ่มเพราะว่าผ่าเสร็จเที่ยงยาหมดฤทธิ์จริงๆคือสองทุ่มเขาก็เลยอยากให้กินข้าวสองทุ่มแต่ โมจิเขาดูไม่ไหวแล้วอะเขาหงุดหงิดมากเขาหิวอะไรเงี้ยเมย์ก็เลย หกโมง คิดว่าอ่ะอีกสองชั่วโมงไม่รอแล้วคงไม่เป็นไรหรอกก็เลย ให้อาหารเป็นแมวเลียค่ะเป็นแบบเป็นซองเล็กๆเป็นอาหารเหลวๆขนมแมวเลียให้เขาแบบลองท้องให้เขาแบบค่อยๆค่อยๆกินสักประมาณแบบใกล้ๆจะสองทุ่มนะเริ่มมีแรงเริ่มเดินได้ก็เริ่มเดินมาหาน้องฟ้าอะไรเงี้ยค่ะน้องฟ้าก็เลยเอาอาหารเม็ดมาให้เขากินนะก็โอเคกินอาหารเม็ดได้สรุปน้องไม่อาเจียนนะคะคือเหมือนค่อยๆให้ค่อยๆอาหารค่อยๆให้อาหารเขาเขาก็โอเคเขาไม่อาเจียน ตอนนี้ก็คือยังไม่ค่อยมีแรง ไม่ค่อยมีแรงเดินแต่ก็ยังฝืนร่างกายก็ยังเดินอะไรเงี้ย ก็น้องน้องโมจินะทำหมันตอนสามเดือนสามอาทิตย์ก็อยู่ที่ค่าใช้จ่ายอยู่ที่พันห้า พันห้านี่คือรวมปลอกคอรวมค่าผ่าตัดรวม อ่าค่ายาอะไรเงี้ยเรียบร้อยแล้วอะไรเงี้ยค่ะก็คือหมอบอกว่าสามารถทานอาหารได้ปกติเลยแล้วก็ มีนัดตัดไหมช่วงระหว่างเนี้ยก็คือว่า ดูแลน้องอย่าให้ตรงแผลเปิดประมาณนี้ก็เลยต้องจำกัดบริเวณเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะไปซนแล้วแผลเปิดแผลเน่าได้อะไรเงี้ยคือแผลอักเสบได้ก็คือต้องคอยดูแลแล้วก็ห้ามไม่ให้ปลอกคอหลุดนะคะเพราะว่าป้องกันไม่ให้แบบสมมติถ้าปลอกคอหลุดเขาอาจจะไปเลียหรือไปดึงผ้าออกหรืออะไรอย่างเงี้ยคือตรงมันจะมีบริเวณที่เป็นแผลของเขาอะค่ะแล้วก็คอยบังคับเขากินยาเช้าเย็นเช้าเย็นเรื่องยาเนี่ยเป็นเรื่องที่เมย์แบบค่อนข้าง กังวลนะว่าเขาจะยอมกินไหม หมอแนะวิธีว่าเวลาที่ให้เขากินยาคือให้จับเขาสองคนจับขาหน้าขาหลังแล้วก็อ้าปากแล้วก็ หยอดแบบจับยาน่ะยัดเข้าไปในลิ้นแบบใต้ลิ้นอะไรเงี้ยแบบยัดเข้าไปแล้วให้เขากลืน แต่ว่าหมอบอกว่าถ้าป้อนยาน้องไม่ได้จริงๆทำยังไงก็ไม่ยอมกินไม่ยอมกลืนหมอบอกใช้วิธีว่าให้ ตำยาให้ละเอียดเลยแล้วก็ผสมกับนมข้นหวานเอาไปแตะตรงจมูกของแมวนะคะตามธรรมชาติของมันเวลามีอะไรมาติดจมูกเขาจะเลียนะคะเพราะฉะนั้นก็ให้ใช้วิธีนี้ได้นมข้นหวานมันจะเหนียวมันก็จะติดตรงจมูกใช่ไหมก็จะนมข้นหวานผสมยาติดจมูกแล้วก็พอเขาเลียปุ๊บเขาก็กินยาเข้าไปประมาณนี้ น้องเป็นแมวตัวเมียนะก็ตัวยังเล็กน้ำหนักยังไม่เยอะก็ ค่าใช้จ่ายก็จะประมาณนี้ก็คืออยู่ที่พันห้าแต่ที่อื่นเมย์ไม่รู้นะว่าราคานี้ไหมแต่ถ้าเป็นน้องตัวผู้ก็จะแพงกว่านี้แล้วก็ถ้าน้ำหนักเขาเยอะขึ้นหรืออายุเขามากขึ้นก็จะแพงขึ้นไปอีกตามอายุและน้ำหนักของสัตว์เลี้ยงถ้าเป็นหมาที่ไม่ใช่แมวหมาก็จะอีกราคาหนึ่งหมาก็จะราคาแพงกว่าแมวอีกเพราะว่าก็น้ำหนักตัวก็จะเยอะกว่าอะไรเงี้ยค่ะและยิ่งอายุมากก็จะยิ่งแพงขึ้นอะไรเงี้ยค่ะก็ เท่าที่เมย์ดูใน list นะแต่ว่า list ตารางที่ที่โรงพยาบาลเขามีให้ว่าน้ำหนักเท่านี้ กี่บาทน้ำหนักเท่านี้กี่บาทอะไรเงี้ยถ้าเป็นตัวผู้กี่บาทตัวเมียกี่บาทเขาก็จะมีบอกรายละเอียดแมวเท่าไหร่หมาเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะก็จะมีรายละเอียดบอก แต่ว่าเมย์ก็จะขออนุญาตไม่เอามาเปิดเผยเพราะว่าเมย์คิดว่า เมย์เมย์ก็เมย์ไม่รู้ว่าโรงโรงพยาบาลหรือคลินิกอื่นๆราคาเดียวกันไหมนะคะก็แต่ว่าเอาเป็นว่าเฉพาะตัวน้อง อายุเท่านี้ น้ำหนักเท่านี้ก็ โดนไปพันห้านะคะแมวจะต้องฉีดวัคซีนเข็มสุดท้ายก่อนถึงจะมาแบบ ทำหมันได้เราก็พยายามเลี้ยงให้ดีพยายามรักษาความสะอาดนะคะ ก็ประมาณนี้มาอัปเดตประมาณนี้ว่าวันนี้พาน้องไปทำหมันนะคะอยากฟัง หรือเปล่าไม่รู้แต่เราอยากแชร์โอเคนะคะก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวเมย์ก็จะคอยดูน้องแล้วตอนนี้ก็ดึกมากแล้วล่ะ เมย์ก็ ยังไม่ได้อาบน้ำเลยอยู่ในชุดนี้ตั้งแต่เช้านะคะเออคือคอยดูน้องตลอดเลยอะไรเงี้ยค่ะก็ค่อนข้างเป็นห่วงนะจากแมวซนกลายเป็นแมวหงอยก็ <laughs> เออจะสงสารหรือจะตลกเขาดีก็ไม่รู้อืมแต่ว่าโดยรวมก็ อ่ะประมาณนี้แหละจ้ะนะแล้วยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะอืม บ๊ายบาย